ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับวันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับป๊อป เดอะ มูนนะครับในช่องป๊อป เดอะ มูน speed guitar นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะครับเกี่ยวกับวันนี้จะจะมาพูดถึงเรื่องการสั่นสายนะครับการสั่นสายกีตาร์นะครับหรือภาษาในภาษาของศัพท์ทฤษฎีดนตรีเรียกว่าการ vibrato นะครับการสั่นสายคือการ vibrato นะครับคราวนี้นะครับผมจะมาแนะนำจะมาสอนอ่าน้องๆนะครับจะมาแนะนำพี่ๆนะครับอ่า พ่อแม่พี่ป้านาอาทุกคนนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับรุ่นเดียวกันด้วยนะครับใครที่อายุสามสิบห้าก็เป็นรุ่นเดียวกันนะครับใครที่อายุมากกว่าผมก็ก็ขออนุญาตนะครับที่จะแนะนำ lick นี้นะครับก็ไม่ได้ สอนอะไรคือเป็นการแนะนำนะครับผม ก็นะครับ พูดถึงการสั่นสายนะครับการ vibrato การสั่นสายเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับของการเล่นกีตาร์นะครับไม่ว่าจะเป็นเล่น neo classic สายปั่นสาย speed นะครับยิ่งต้องสั่นสายดีนะครับยิ่งต้องดันสายไม่เพี้ยนยิ่งต้องสั่นสายดีนะครับสั่นสายเนี่ยมันเป็นเสน่ห์ให้กับดนตรีของคุณนะครับเป็นการสร้างสำเนียงสร้างความไพเราะสร้างเสน่ห์ให้กับกีตาร์ของคุณนะครับดนตรีไม่ได้มีแค่ความเร็วนะครับอ่า ท่านผู้ชมต้องเข้าใจจุดนี้ว่า speed นะครับ speed picking sweep picking tapping นะครับดีดข้ามสาย economy picking เทคนิคที่ใช้ในแนว neo classic หรือ Guitar Hero นะครับจะไม่ได้ใช้ตลอดทั้งเพลงนะครับเทคนิคพวกนี้จะใช้แค่บางท่อนเท่านั้นนะครับถ้าสังเกตดูดีๆนะครับแล้วก็จะมีเมโลดี้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีการสั่นสายนะครับลองไปฟังผลงานของอ่าอิงเวสตีฟไวหรือจอห์นเพโลซี่หรือจะเป็นมือกีตาร์หลายๆคนนะครับเจสันเจสันริชาร์สันนะครับแล้วก็มีหลายคนนะครับ ที่เล่นกีตาร์เก่งนะครับโจแซดก็เก่งนะครับ ไปฟังสำเนียงดูแต่ละคนนะครับสำเนียงกีตาร์เขาดันสายสั่นสายได้ดีมากเลยนะครับไปฟังสตีฟไวเล่นนะครับไปฟังแซกไวเล่นนะครับแซกไวเล่นเวลาสั่นสายเวลาขยี้สายนะนะครับ มีเสน่ห์นะครับสิ่งพวกนี้เป็นสิ่งที่นักดนตรีต้องฝึกเป็นสิ่งที่มือกีตาร์ทุกคนต้องทำได้นะครับก็วันนี้นะครับแบบฝึกหัดวันนี้สอนหนึ่ง lick นะครับวันนี้จะมาแลกเปลี่ยนวิชาหนึ่ง lick นะฮะ วันนี้ผมจะมาแนะนำการ vibrato หรือการสั่นสายนั่นเองนะครับเป็นการสร้างสำเนียงให้กับกีตาร์ของคุณนะครับอ่าให้เรานะครับ อ่าน้องๆมือใหม่นะครับเอานิ้วทั้งสามนิ้วนะครับอ่าไปจับนะครับสายสามนะครับ นิ้วนางนะครับจับสายสาม กดสายสามนะครับช่องที่สิบสี่นะครับจะได้โน้ตนะครับเสียงลาหรือเสียง A นั่นเองนะฮะ เห็นไหม นะฮะ เสียง A นะฮะหรือเสียงลานั่นเอง นะครับ ทีนี้ อ่ามันมีเคล็ดลับมีเทคนิคในการสั่นสายนะครับหลายคนสั่นสายยังไม่ค่อยดีนะครับหลายคนสั่นสายเหมือนสั่นแต่นิ้ว สังเกตไหมครับมือกีตาร์หลายคนที่ยังฝึกไม่ถูกสังเกตดูเวลาสั่นสายจะสั่นแบบไม่มีแรง นะ บางคนบางคนเสียงไม่สั่นครับแต่นิ้วสั่นนะครับบางคนเสียงไม่สั่นแต่นิ้วสั่นนะครับนี่นะครับวันนี้ก็จะมาสอนการสั่นสายอ่ามาดูนะครับ ให้กดลงไปที่สายสามช่องที่สิบสี่นะครับ จะได้เสียงโน้ต A นะครับหรือโน้ตลานั่นเองนะครับ นะครับแล้วให้น้องๆอ่าเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับใช้นิ้วโป้งนะครับดันตรงคอไว้นะครับ ดันตรงคอนี้ไว้กดไว้นะครับข่มไว้และใช้ทั้งสามนิ้วสะบัดลงนะครับกดแล้วสะบัดลงใช้ข้อมือสะบัดด้วยนะครับ เวลาฝึกนะครับ vibrato ฝึกครั้งแรกต้องฝึกยังไงอ่าหลายคนถามเข้ามาให้สั่นเป็นเขบ็ตสองชั้นครับ เรื่องจริงครับนะครับอันนี้เรียนมาจริงๆเลยนะครับผมฝึกมาจริงๆเอามาดูนะครับ one two three four นะครับอ่าลองไปสั่นสายอื่นดูนะครับสายสามช่องที่ห้านะครับนะเสียง C อ่าสายสามช่องห้านะครับอ่าเพื่อนว่ากีตาร์ผมนะครับอ่าได้ขุดคอนะครับได้ทำการ scallop เหมือนอิงเวนะครับกีตาร์ตัวนี้ผมเอาไปขุดคอนะครับเอาไปคว้านคอเหมือนอิงเวนะครับทำให้การสั่นสายง่ายขึ้นนะครับ อ่าผมจะสั่นสายนะครับ vibrato นะครับสายสาม เฟสที่ห้าหรือช่องที่ห้านะครับเสียงโดนะเสียง C นั่นเองนะฮะ อ่าเวลาสั่นนะครับช้าๆ เห็นไหมมันเป็นคลื่นเสียง อ่า ปา เห็นไหมเป็นคลื่นเสียงช้านะครับ อ่าคราวนี้ถ้าเราเราคล่องแล้วนะครับเราถ้าเล่นแนวร็อกแนว heavy แนว speed metal เนี่ยสั่นสายจะค่อนข้างดูเดือดหน่อยนะฮะ อ่าสั่นสายจะค่อนข้างรุนแรงหน่อยนะฮะ นะครับผมเป็นคนที่ค่อนข้างสั่นสายแรงนะครับผมเป็นคนที่เล่นกีตาร์ผมจะสำเนียงจะสั่นสายค่อนข้างแรงนะครับก็อันนี้ก็แล้วแต่มือกีตาร์แต่ละคนนะครับแต่ละคนดันสายสั่นสายไม่เหมือนกันนะครับอยู่ที่หูคนแล้วก็อยู่ที่การฝึกนะครับอยู่ที่สำเนียงคนที่เหมือนกันนะครับ ถ้าเราเราไปฟัง ผลงานของมือกีตาร์ต่างประเทศดูเราจะรู้ว่ามือกีตาร์แต่ละคนเนี่ยสั่นสายไม่เหมือนกันเลยสักคนนะครับสำเนียงไม่เหมือนกันเลยนะครับเขามีเอกลักษณ์นะครับ นะครับผมก็นะครับลองไปฝึกดูนะครับสั่นสายเมคาเบสสองชั้นช้าๆก่อนนะครับ สั่นขึ้นลง ลง นะครับ ลงขึ้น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 ลงช้าๆนะครับ อ่าช้าๆก่อน อ่าลองฝึกนะครับอ่าวันหนึ่งอ่าเรามียี่สิบสี่ชั่วโมงลองฝึกนั่งดันสายนั่งสั่นสายดูนะครับลองฝึก vibrato ดูในสักหนึ่งชั่วโมงครับเราเก่งแน่นอนครับถ้าสำเนียงดีครับก็มีแต่คนอยากฟังนะครับถ้าเล่นกีตาร์ต่อให้เล่นเร็วนะครับแต่ไม่มีสำเนียงนะครับก็ไม่มีใครฟังนะครับอ่าช้าๆนะครับ นะครับก็ลองไปฝึกดูนะครับง่ายๆนะครับการสั่นสาย vibrato นะครับลองฝึกให้ครบทุกสายเลยนะครับทุกช่องเลยยิ่งดีนะครับ อ่าก็คาบนี้ในคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้กับป๊อป เดอะ มูนด้วยนะครับที่ผมจะได้มีกำลังใจทำช่องเกี่ยวกับ speed picking ต่อไปนะครับในคลิปต่อไปนะครับผมจะสอนเกี่ยวกับนะครับการฝึกอ่า speed picking นะครับอ่าจะเป็นอะไรนั้น เดี๋ยวจะไม่เฉลยนะครับเดี๋ยวค่อยมาเจอกันนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับสวัสดีครับ ไปฝึกสั่นสายมานะครับ